ทรงผมยอดฮิตยุค เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ผมขนนก การตัดผมยอดนิยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และต้นยุค แปดสิบ ผมขนนกเป็นเทคนิคการทำผมที่ได้รับความนิยมในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ออกแบบมาสำหรับผมตรง ผมเป็นชั้นโดยแสกข้างหรือแสกกลาง ขนจะปัดไปด้านหลัง ทำให้ดูคล้ายกับขนของนก การตัดผมได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนดังหลายคนสวมสไตล์นี้ ภาพถ่ายอันน่าทึ่งเหล่านี้จาก ซาทีเงิน มาถินซึ่งถ่ายภาพบุคคลของหญิงสาวที่ตัดผมทรงขนนกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผมบ๊อบยุค เก้าสิบ ทุกคนมีอุปกรณ์เสริมความงามที่พวกเขาชื่นชอบ เป็นส่วนที่ทำให้ทุกอย่างมีชีวิตชีวา ไม่ใช่บ๊อบอย่างที่คุณรู้จัก บ๊อบยุค เก้าสิบ เป็นทรงผมที่ดูดื้อรั้นแต่เก๋ไก๋ ดึงดูดความสนใจไปที่ริมฝีปากทำให้คอยาวขึ้น สร้างการเคลื่อนไหวในเส้นผมที่ดูเหมือนไม่มีเลย ให้ความรู้สึกมีวอลลุ่มและมีชีวิตชีวา ก่อนที่ผมบ๊อบจะแข็งกระด้าง จัดทรงและต้องการที่หนีบผมตรง มันคือทรงผมเท่ๆสบายๆที่เปลี่ยนสไตล์ของคุณโดยไม่ต้องโอและตู้เสื้อผ้าหรือคู่หูทิ้ง เมื่อมองจากภายนอก มันจะกลายเป็นภาษาฝรั่งเศสที่ค่อนข้างมีการเคลื่อนไหวที่ยุ่งเหยิงและความเย้ายวนใจ มันมีความรู้สึกของความง่ายดายแบบปารีส ความงามที่เงียบสงบ ทรงผมยอดฮิต ยุค เจ็ดสิบ ชอบกดติดตาม สวัสดีครับ